กิจกรรมสืบเสาะอิสระ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนสิทธิพยากร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่อง ปลาตะเพียนหลากสี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนสิทธิพยากร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง การสืบค้นอิสระเรื่อง ปลาตะเพียนหลากสี สมาชิกกลุ่ม สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนภัทรจันทร สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภกิจสายสุข สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภกรเจตคำครับ
ประเด็นปัญหา นักเรียนสังเกตเห็นพวงมาลัยแขวนหน้ารถของผู้ปกครอง พบว่ามีการนำใบเตยสานเป็นปลาตะเพียนสีเขียวสวยงาม เมื่อเวลาผ่านไปปลาตะเพียนกลับแห้งเหี่ยวไม่สวยงามตามเดิม จึงเกิดเป็นคำถามที่นักเรียนสนใจ หนึ่ง ควรใช้วัสดุชนิดใดในการประดิษฐ์ปลาตะเพียนให้มีสีสันที่หลากหลาย สอง ขั้นตอนการประดิษฐ์ปลาตะเพียนมีวิธีการอย่างไร สาม ประโยชน์ที่ได้จากการประดิษฐ์ปลาตะเพียนมีอะไรบ้าง สมมติฐานการคาดคะเนคำตอบ เราสามารถใช้วัสดุประเภทพลาสติก เช่น หลอด ประดิษฐ์ปลาตะเพียนให้มีสีสันสวยงามได้นาน เนื่องจากพลาสติกเป็นวัสดุที่มีสีสันสวยงาม รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน นักเรียนร่วมกันสืบค้นข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ขั้นที่สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ ประดิษฐ์ปลาตะเพียนจากหลอดตามวิธีที่ทำการสืบค้นข้อมูล บันทึกข้อมูล ตารางบันทึกลักษณะของปลาตะเพียนที่ทำจากหลอด สรุปและอภิปรายผล
สรุปผล หลอดสามารถพับปลาตะเพียนได้ เพราะหลอดทำมาจากพลาสติก สามารถพับงอได้ และมีสีสวยงาม เฮ้